ยินดีต้อนรับนะคะพี่ๆจากบริษัทอินเตอร์ลิงก์เทเลคอมนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
สู่ขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
หากเหนื่อยกายก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน มันยังไม่เป็นดังใจ